สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทักทายพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ไม่ว่าจะรับชมผ่านช่องทางของ YouTube นะคะ ช่องร้านเกจิมหาเวทหรือว่าจะรับชมผ่านช่องทางของ Facebook ค่ะ Facebook กลุ่มนะคะ ของร้านเกจิมหาเวทกลุ่มเครื่องรางมหาเวทหรือว่าจะเป็นแฟนเพจของร้านเกจิมหาเวทนะคะศูนย์จองพระใหม่เครื่องรางของขลังเนาะก็สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็แล้วแต่นะสำหรับพี่ๆที่ติดตามนะคะ เป็น FC ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะคะ อย่าลืมค่ะกด subscribe นะคะ แล้วก็แตะที่กระดิ่งนะคะ เพราะว่าเวลาน้องปาอัพคลิปเนี่ยพี่ๆก็จะได้เห็นกันแบบว่ารวดเร็วทันใจเลยนะคะ ก็จะได้เห็นพระเครื่องวัตถุมงคลนะคะ ต่างๆ เยอะแยะหลากหลายเกจิคณาจารย์เลยเนาะสำหรับวันนี้ค่ะอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งรายการนะคะ ในช่วงของพระเครื่องมหาเวทเป็นอีกหนึ่งเลทนะคะ ที่ว่า เกจินะคะ แห่ง ปากน้ำโพเนาะ ก็อยากจะบอกว่า สวยมากๆสำหรับเลทรุ่นนี้คือเลทพันล้านนะคะหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนี่ สวยงามมากๆ อันนี้เป็นหน้ากากทองคำนะคะนี่ เป็นหน้าทองคำนะคะ เป็นเงินหน้าทองคำนะคะ ก็สวยงามมากๆเลยอันนี้เป็นของที่แบบว่าเป็นของแถมของโชว์ของยกลังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แกะลุ้นออกมานะคะ ก็ได้อันนี้ แกะลุ้นมานะคะ เป็นของยกลังไม่ใช่ยกลังค่ะ แกะของลุ้นออกมา เดี๋ยวปาจะแกะให้ชมอีกนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อน้องปาได้เลยเนาะว่าอยากจะเช่าบูชานะคะ ตอนนี้ของมาถึงร้านแล้ว แล้วก็พร้อมส่งแล้วนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามน้องปาได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้เนาะแล้วก็ ราคาค่ะ เดี๋ยวจะแจ้งราคาให้นะคะ เดี๋ยวจะแจ้งราคาให้อีกทีหนึ่งอ่ะมาเดี๋ยวลองแกะกันดูดีกว่าเนาะ เดี๋ยวลองแกะลุ้นกันดู หลากหลายท่านบอกว่าลุ้นเนื้อลุ้นโชคเป็นยังไง ลุ้นเนื้อลุ้นโชคเป็นไงก็เขาจะซีนมาแบบเนี้ย มันไม่โฟกัสมันเป็นสีทองสะท้อนมันเลยไม่โฟกัสเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปอันนี้ให้ นะไม่โฟกัสแน่ เห็นไหม มันเป็นลุ้นเนื้อลุ้นโชคเนี่ยเขาก็จะซีนมาแบบนี้เลยค่ะ เขาจะซีนมาแบบนี้เลย กล่องเขาออกเป็นสีทองทองเป็นเคลือบๆอย่างนั้นมันจับยากโฟกัสยากอ่ะ เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะนี่เลทพันล้านนะคะหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนเขาก็จะซีนมาแล้วปิดกล่องเห็นไหมเป็นกล่องทึบด้วยน้องปาไม่ทราบหรอกค่ะว่าข้างในน้องปาจะได้เนื้ออะไรน้องปาแกะออกมานะคะ แกะลุ้นออกมาเนี่ยได้เนื้ออะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ แล้วก็ อันนี้เป็นของที่ว่าเขาแจกยกลังนะคะแจกศูนย์จองมานะคะซึ่งได้มาไม่ครบจำนวนด้วยนะสั่งเอาไว้นะคะแต่ได้มาไม่ครบจำนวนนะคะได้มายังไม่ครบจำนวนเลยค่ะแต่ก็โอเคไม่เป็นไรก็มีแค่ไหนขายแค่นั้นนะคะเพราะว่าน้องผู้สร้างก็สนิทกัน คนผู้สร้างก็สนิทกันก็ไม่เป็นไรค่ะอ่ะเราลองแกะลุ้นกันดูนะว่า จะได้อะไรเนี่ยเราก็แกะลุ้นกันไปเลย แกะลุ้นเลย มันจะได้เนื้อไหนก็ไม่รู้ ก็มีเพียงเท่านี้เนี่ย เกือบร้อยเหมือนกันแหละ แกะออกมา แกะออกมาแล้วนะคะ ได้เนื้ออะไร แกะแป๊บหนึ่ง แวบ เนื้อสีทองอีกแล้วมันก็ยิ่งโฟกัสยากอยู่ สวยเนาะ อยากจะบอกว่าเลสรุ่นนี้สวยนะนี่ เห็นไหมมันปาโชว์ เลสไก่นะคะเลสไก่คู่พันล้านนะคะสวยนะเลสเสือก็สวยนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่สวยนะเลสเสือพยัคฆ์สยบไพลีก็สวยนะคะ เลสเสือก็สวยค่ะ โรงงานเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ที่ ทำค่ะเพราะฉะนั้นสวยแน่นอนค่ะงานอาจจะช้าหน่อยนะคะเพราะว่าอยากใส่ใจรายละเอียดในการลงยาเห็นไหมคะ ที่เดียวกัน แกะไม่ได้อ่ะ <laughs> มันหนาเปิดปลากระป๋องอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ พยายามจะแกะให้ดูนะคะความยาวของเลสก็ประมาณ7 นิ้วครึ่งน่าจะประมาณด้วยกันแหละเพราะว่าสั่งสายเลสก็สั่งที่เดียวกันนะคะให้น้องเขาทำให้อยู่สั่งสายเลสก็ที่เดียวกันค่ะ7 นิ้วครึ่ง นี่ สายเลสนะคะนี่ ก็เหมือนกับพยัคฆ์สยบไพลีเหมือนกันแหละ นี่ ไม่รู้ว่าพยัคฆ์สยบไพลีปาไปไหนสายเลส ไม่งั้นปาก็จะเอามาโชว์ให้ดู ไม่รู้หายไปไหนแล้ว นี่ค่ะน้องปาแกะออกมาแล้วก็ได้เนื้ออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าข้างหลังก็ประมาณนี้ สวยงาม นี่ เลขก็เป็นเลเซอร์นะคะเพราะว่า เลสตอกแล้วลำบากค่ะเลเซอร์ดีกว่าค่ะยิงเลขยิงโค้ด สวยค่ะ เห็นไหม รายละเอียดของงาน สวยดี เลสเสือพยัคฆ์สยบไพลีก็อย่างนี้เลยค่ะ แบบนี้แหละ อันนี้เลสหนัก4 บาทนะคะเลสหนัก4 บาท เพราะว่ารุ่นนี้รุ่นเลสพันล้านเนี่ยเขาเป็น4 บาททั้งหมดทั้งรุ่นเลย แต่เลสของพยัคฆ์สยบไพลีอะค่ะเลสเสือคู่เนี่ย รายการลุ้นโชคเป็น3 บาทค่ะก็จะเล็กกว่านี้นิดนึงเองก็จะเล็กกว่าไม่เท่าไหร่ค่ะแล้วก็ รายการที่ไม่ใช่รายการลุ้นโชคอะเป็น4 บาท เห็นไหม สวยงามเลสสวยค่ะ เดี๋ยวแจ้งราคากันไว้อีกทีนึงเนาะเหลือแค่นี้นะคะไม่ได้เยอะอะไรก็ประมาณนี่แหละ <laughs> ประมาณที่ไม่ได้ดับน่าจะประมาณเกือบ100มั้งเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงสัก50อะประมาณนี้แหละ60-70ไม่เกินนี้ อ่ะโอเคเลทมันไม่ค่อยโฟกัสอะค่ะโทรศัพท์ไม่โฟกัสให้เลย นี่เห็นไหมเห็นรายละเอียดไหม ไก่นี่ สวยงาม การลงยานะคะนี่ สวยงามมากๆเลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวัง นี่สวยสวยอ่ะโอเค อันนี้เนื้ออะไรกันบ้างก็ไม่รู้แต่รู้แค่ว่าอันนี้เนื้อเงิน เงินหน้าทองคำนะคะก็ไม่ได้แกะเนาะเอาไว้ในนั้นแหละจะได้ไม่ดำแล้วก็อันนี้ เนื้อ ดำๆ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่ง แต่ก็สวยดีเนาะ ดำตัดทองสวยดีค่ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวดูกันอีกทีนึง พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะติดต่อน้องปาได้เลยนะเดี๋ยวน้องปาทิ้ง ช่องทางการติดต่อนะคะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ราคาต่อลุ้นให้เนาะโอเคค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทสวัสดีค่ะ